สวัสดีครับวันนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา <laughs> ในช่อง
BNT BozzNuster นะครับผม
บอสนัสเตอร์
วันนี้นะครับทุกคนนัดเนี่ยกำลังจะไปทำเลสิกครับผม คือเลสิกนะครับทุกคนก็คือการที่เรานะครับเปิดกระจกตาแล้วก็ยิงเลเซอร์เนี่ยเข้าไปที่กระจกแล้วก็ทำให้มันแบบว่าค่าสายตามันกลับมาเป็นศูนย์เท่าเดิมอ่านี่คือแบบนัดอะศึกษาหาข้อมูลมาก่อน เพราะว่าเป็นคนที่กลัวเป็นคนที่ไม่เคยผ่าตัดมาเลยในชีวิตนี้นะครับทุกคนนัดเนี่ยเป็นคนกลัวความเจ็บมาก แม้กระทั่งเลือดออกหรือฉีดยาหรืออะไรก็ตามแค่ตอนนั้นฉีดไอ้นี่ฉีดฟิลเลอร์ <laughs> แค่ฉีดฟิลเลอร์นั่นก็เป็นลมแล้ว
ไม่ทำแล้ว
ใช่เป็นลมจริงๆ
เฮ้ยแต่อันนี้คือไม่เจ็บแน่นอนเพราะว่าทำไม่ถึงสิบวิ
โอ้
ไม่สิบวิมันไวมาก
จริงอันนี้น่าตกใจ
คืองงไวมาก
ตกใจจริงเพราะว่าได้คุยกับคุณหมอมาปรึกษามานะครับแบบต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยเพราะว่าตอนแรกที่ฟังเนี่ยมันคือการผ่าตัดมันคืออะไรที่เกี่ยวกับตาคนเรามันน่ากลัวทุกคนอะสมมตินะปุ๊บแค่เนี้ยแค่เราก็แบบแค่เนี้ยก็ดูตกใจแล้วเห็นไหมทุกคนมันก็ต้องกระพริบตามันแบบมันตกใจมันเซนซิทีฟมากแต่นี่มันเป็นการผ่าตัดที่ตาเลยเพราะฉะนั้นใจนี่แบบไปหล่นตาตุ่มเลยแต่พอได้คุยอ่าได้ปรึกษาได้ได้รู้เรื่องราวอ๋อเฮ้ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดทุกคนคนสายตาสั้นเนี่ยถ้าไม่เป็นเนี่ยพูดเลยว่าไม่มีวันเข้าใจไม่มีวันรู้เลยมันเป็นความลำบากมากของการใช้ชีวิตคืออ่าเรื่องของแว่นก็ได้แว่นเนี่ยก็ต้องไปหาตัดคือแว่นนี้ก็เป็นหมื่นนะทุกคนเพราะว่าทั้งกรอบทั้งเลนส์เนี่ยมันแพงมากถ้าสมมุติไม่ใส่แว่นก็ต้องใส่คอนแทคซึ่งคอนแทคก็ต้องไปหาซื้อทุกเดือนวันนี้แหละทุกคนจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะใส่แว่นแล้วมันตื่นเต้นมาก
เอ้ยแล้วค่าสายตาเท่าไหร่นะเผื่อบางคนไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แน่นอนเพราะตั้มไม่เคยบอกใครเลยนะครับ
เออบางคนเห็นว่าเอ้ยปกติสายตาปกติ
ดูเหมือนอ่ะอาจจะดูจากแว่นเนี่ยดูเหมือนประมาณห้าสิบร้อยหนึ่งอยู่ด้วยซ้ำแต่จริงๆอ่ะนัดสั้นหกร้อยห้าสิบทุกคน
คือมองแล้วเป็นไง
มองแล้วภาพมันคือเบลอเบลอแบบอ่ะเบลอให้ทุกคนเห็นนี่เบลอเบลอแบบนี้เลยเห็นไหม
เบอร์ว่ารักแถบเปล่า
อ่า
เบอร์ว่ารักแถบเบอร์ว่ารักแถบ
แบบว่ารัก
เธอ
君の虜になってしまえばきっと。
ไม่รักเธอ
เอา
แบบว่าไม่รักเธอ <laughs> อ๋อรักดีเพราะว่าวันนี้เนี่ยดูดิพี่บอสเนี่ยต้องขับรถพานัดไปส่งทำเลสิกแล้วก็ขับกลับด้วยเพราะนัดขับไม่ไหวอยู่แล้ว
ให้เขากลับ
เพราะนัดก็ไม่ขับอยู่แล้วแหละ <laughs> นัดเนี่ยไม่ได้เป็นคนสายตาสั้นตั้งแต่เกิดหรือแบบเป็นกรรมพันธุ์เลยเพราะครอบครัวนัดไม่มีใครสายตาสั้นใช่ไหมเธออะ
ไม่มีเลย
แต่นัดสั้นเพราะนัดทำตัวเองทุกคนเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเล่าให้ฟังมันผิดพลาดแล้วมันแบบผิดพลาดที่สุดในชีวิตเลยก็คือนัดเนี่ยอยากที่จะเออสายตาสั้น <laughs> แปลกไหมทุกคนคนอื่นมีแต่แบบเออไม่ไม่อยากสายตาสั้นนู่นนี่นั่นแต่นัดอยากสายตาสั้นคือนัดไป search เน็ตทุกคนไป search Google ว่าวิธีที่ทำให้สายตาสั้นดูดิมีใครบนโลกนี้ search คำนี้ก่อน <laughs> แล้วมันมีคนทำจริงๆมันมีคนทำบทความแบบนี้ไว้ว่าเออสั้นยังไงอะไรเงี้ยแต่นัดอะไปมองว่าแบบเอออุ้ยใส่แว่นเหรอดูเนิร์ดจัง ดูเป็นคนเด็กขยัน
เออ
ดูแบบเอ้ยจริงจังในชีวิตนี้แบบพูดอะไรดูแบบน่าเชื่อถือ เออ อย่างนี้เลย
นั่นคนความคิดของเด็กไงแต่พอโตมาเป็นยังไง
ใช่ แต่โตมาคือแบบเหี้ยโอ้ย <laughs> แต่โตมาคือแบบบ้ามากที่สุดในชีวิตเลย ก็วันนี้นะครับทุกคนที่นัดเนี่ยเลือกมาทำเลสิกนะครับแล้วมั่นใจมากๆเลยนะก็คือที่โรงพยาบาลยันฮีนะครับผมแค่ search ไปเนี่ยก็จะเจอเลยว่าเลสิกยันฮีอย่างนี้เลย
ขึ้นอันดับหนึ่งใน Google เลย
อันดับหนึ่งไม่พอนะเจอคนดังดาราหรือแบบ
โอ้
ทุกคนต้องโรงพยาบาลยันฮีเท่านั้นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปตรวจตากันก่อน
เยอะมาก ตอนนี้นะครับนายก็เข้าไปตรวจค่าสายตากันแล้วนะครับ คือบอสขอบอกเลยว่าแบบบอสรู้สึกว่าบอสอยากให้นัททำมาก คือแต่ละวันนัทใช้ชีวิตแบบลำบากมาก มองอะไรแทบไม่เห็นเลยอะมันเหมือนคนตาบอดคนหนึ่งเลยอะ ก็เลยเอออยากให้นัทแบบได้มองเห็นโลกที่มันชัดเจนขึ้นโดยแบบไม่ต้องใส่แว่น
รู้สึกแบบดีใจมากที่เลือกมาทำที่นี่เพราะว่าหลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอเนี่ยก็แบบคลายข้อกังวลไปเลย
จริง คือให้คำปรึกษาละเอียดมาก
ละเอียดมากแล้วคุณหมอดูใจดีมากเข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยเนาะทีมจักษุแพทย์ที่เนี่ยอันดับหนึ่งเลย <laughs> เนาะที่เลือกมาทำที่นี่เนี่ยล้างหน้าก่อน
ทำความสะอาดหน้ากัน
น้ำเย็นมากน้ำเย็นหรือตื่นเต้นก็ไม่รู้เธอ จะไปแล้วนะ
เออ ก็ <laughs> ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ แต่เขารอเป็นกำลังใจให้ข้างนอก
แล้วก็
แล้วก็อะไร
ก็จะเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม เปิดเปิดโลกใหม่ไงแบบไม่ต้องมาใส่แว่นแล้ว
เออใช่แล้วเขาก็จะได้แบบโลกสว่างสักที
ใช่
ซึ่งไม่ได้เบอร์แบบนี้สักทีใช่ไหม
เออ
โอเคไปแล้วนะ บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทั้งแอบตื่นเต้นแล้วก็กลัวมาก แต่ว่าเราเข้ามาแล้วทำไงได้ล่ะก็ต้องสู้ดีวะ คิดอย่างเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นเราก็จะผ่านมันไปได้ แต่คุณหมอเองก็น่ารักมากๆเลยคอยพูดให้กำลังใจและคอยพูดให้นัทเนี่ยไม่รู้สึกกลัวใดๆเลยท่องเอาไว้โลกใบใหม่ลืมตามาเนี่ยเราก็จะกลับมาชัดเจนแล้ว หลังจากนั้นคุณหมอก็ลงมือทำและเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นเลยจนนัทตกใจมาก ฮะเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เข้าไปไม่ถึงห้านาทีออกมาแล้ว
อืมทุกคนคือจะบอก
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกนะนี้แบบตรงๆเลยนะแบบไม่อ้อมค้อมเลยคือนัดเข้าไปนอนใช่ไหมตอนที่นอนอยู่อ่ะเกรงเกรงแบบเกรงอย่างนี้เลยเกรงแบบ
อ่ะ ใช่ โอ้โหทุกคนรู้จิกแบบ
เกรงจริงเกรงเกรงแบบยังไงยังไงกลัวกลัวมากกลัวมากมากเพราะว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราอยู่แล้ว
อืมใช่
แต่พอหมอเริ่มอ่ะเริ่มใช้เครื่องมือเริ่มทำเริ่มพูดเอ๊ะมันก็ไม่เห็นมีอะไรรู้สึกเลย
อืม
พูดจริงๆทุกคนตอนที่หมอยิงเลเซอร์หรือตอนที่แบบมีเครื่องเปิดกระจกตาใช่ไหมทุกคนไม่มีความรู้สึกเลยอันนี้นัทพูดจริงๆจนนัทรู้สึกเออกลัวทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
คิดไปเองอ่ะ
เออเหมือนคิดไปเองนัดทำเลสิกได้ทุกคนที่สายตาสั้นก็ทำได้ต้องขอชมคุณหมอมากๆคุณหมอมือเบาไม่รู้สึกอะไรใดๆแถมพูดให้เรารู้สึกสบายใจ
อ่ะ
ได้ตลอดเวลาคือตอนนี้นัทรู้สึกเหมือนเป็นฝ้าทุกคน
เป็นฝ้า
อันนี้คือฝ้าที่แบบว่าเหมือนเรามองผ่านน้ำอ่ะเหมือนเคยเห็นเคยเห็นไหมกระจกน้ำอ่ะ
อ๋อมันจะมีชั้นหนึ่ง
อ่ามันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งคือมันแบบยังไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเนี่ยเราจะรู้สึก
อ่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะชัดขึ้น
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยคือนั้นรู้สึกแบบตื่นเต้นมากที่แบบจริงไหมเนี่ยที่แบบจะทำให้สายตาเรากลับไปแบบเร็วมากเลยนะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมตอนนี้
สาบานเลยว่าไม่เจ็บ
จริงอ่ะขอดูตาใกล้ๆดิ
ถ้า เอาทุกคนดูเดี๋ยวเห็นไหม
ก็ไม่มีรอยแผลเลยนะแบบเหมือนตาปีกติเลยอ่ะเฮ้ย
ไม่ม ดูไม่ออกเลยใช่ไหมแล้วรู้สึกแบบอยากจะร้องไห้ในใจ <laughs> แต่ดีใจมากๆแล้วก็ไม่คิดผิดจริงๆที่เลือกทำที่นี่ หลังจากที่เราทำเลสิกเสร็จนะครับก็มีบริการมาส่งให้ถึงห้องถึงที่พักของเราเลยเอาดีเอาดีๆเหมือนโรงแรมนะทุกคน
จริง
feel โรงแรมเนี่ยเตียงแบบนี้เป็นเตียงของโรงพยาบาลที่ไหนตอนแรกแอบคิดเหมือนกันถ้าเป็นเตียงโรงพยาบาลเนี่ยเธอก็คงแบบต้องนอนโซฟาอะไรอย่างนี้ลำบากใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ อันนี้นอนได้
นี่นอนด้วยกันได้เลย
เตียงหกฟุตเลยอ่ะ
อืม
<laughs> ตอนนี้รู้สึกไงบ้างอะ
ตอนนี้ตาเขาใช่ไหม
ใช่
รู้สึกหน่วงหน่วงหนักหนักนิดนึงทุกคนคือยังเห็นภาพได้แบบเบลอนิดนึงแล้วคุณหมอแนะนำว่าแนะนำว่าให้นอนก่อน
ในต้องนอน ใช
น่อนหลับไปเลยตื่นมาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกรอบนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
The next morning.
Morning ครับทุกคนวันนี้นะครับหลังจากตื่นมานะครับก็ไปพบคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้คือบอกเลยว่าตาของนัทเนี่ยชัดเจนขึ้นเยอะมากเหมือนเกิดใหม่เหมือนได้ตาใหม่แบบนั้นเลยทุกคนและที่สำคัญนะครับทุกคนโอ้โหตื่นมากับเช้าบรรยากาศที่นี่นะครับนี่ที่โรงพยาบาลยันฮีเห็นไหมครับก็คือวิวแบบวิวดีมากตรงนี้เป็นรถไฟฟ้าตรงนู้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาคือโอ้โหเหมือนได้ feel โรงแรมเหมือนมาพักโรงแรมเลยทุกคนแล้วรู้สึกว่าแบบปกติอะนัทอยู่บ้านไม่ได้เจอวิวแบบนี้มา <laughs> ค่อนข้างหลายปีมากใช่ไหมเธอ
อืมใช่
เนาะ นัทไม่รู้สึกว่านัทมานอนโรงพยาบาลเลยรู้สึกเหมือนแบบมาอยู่โรงแรมดีๆได้วิวดีๆแบบนี้เลยรู้สึกดี happy มากๆเลยครับตอนนี้ ก็ครบเจ็ดวันแล้วนะครับผมบอกได้เลยตอนนี้อ่ะนัดชัดประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าเหลืออีกนิดนึงเนี่ยนัดหักตรงที่มันเป็นไอ้นี่แสงมันแตกทุกคนแล้วก็มีอาการของตาแห้งพอสมควรนะครับนัดเลยต้องหยอดน้ำตาเทียมตลอดเลยนะครับแต่ก็มีแค่นี้เลยทุกคนนอกนั้นเนี่ยปกติ หนึ่งเดือนแล้วนะครับทุกคนที่นัดทำเลสิกมานะครับตอนนี้คือมองอะไรก็แบบชัดแจ๋วชัดแบบ Full เอช ดี เลยทุกคนชัดแบบสุดๆแล้วชัดกว่านี้ก็คือไม่มีอีกแล้ว เป็นโลกที่ไม่ต้องใส่แว่นโลกที่แบบไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหาซื้อคอนแทคนู่นนี่นั่นอีกแล้วคือมันดีไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วทุกคนรู้แบบเนี้ยนัดควรจะไปทำตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่นัดเด็กแล้ว <laughs> ใครนะครับที่สนใจอยากที่จะทำเลสิกแบบนั้นนะครับติดต่อ Facebook โรงพยาบาลยันฮีได้เลยนะครับทางเขาเนี่ยก็จะสอบถามเราแล้วก็นัดคิวลงได้เลยและก็คุณหมอที่นัดทำนะครับคือคุณหมอแพทย์หญิงโปรดปรานนะครับผมถ้าอยากที่จะทำคุณหมอเดียวกับนัดเนี่ยก็ request ไปได้เลยว่าขอคุณหมอโปรดปรานนะครับผมคือการเดินทางคือสะดวกมากๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถโดยสารต่างๆเนี่ยมีครบหมดเลยรถไฟฟ้ามีถึงหน้าโรงพยาบาลเลยที่โรงพยาบาลยันฮีเนี่ยไม่ใช่มีแค่เลสิกนะครับโรคทางตาเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายเลยที่โรงพยาบาลยันฮีรักษาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกต้อลมต้อเนื้อหรือว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นตาอย่างเงี้ยก็รักษาครบจบที่โรงพยาบาลยันฮีเท่านั้นเลยครับทุกคนยังไงก็ไปแล้วนะครับขอบคุณโลกใบใหม่ใบนี้มากๆเลยไปแล้ว